สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาแนะนำ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ เชื่อว่าหลายๆท่านมีวิธีดูแลสุขภาพที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดังนั้นสุขภาพจึงเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ ดังคำกล่าวที่ว่า การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ขิง เป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพที่มีประโยชน์ต่อร่างกายในหลายๆด้าน ที่นิยมนำมาประกอบอาหาร นอกจากนี้ยังเป็นสมุนไพรที่มีคุณสมบัติชั้นยอด ที่ช่วยบำบัดรักษาโรคต่างๆ ได้สารพัดอีกด้วย เพราะขิงอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มีความสำคัญต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามินต่างๆ เบต้าแคโรทีน ธาตุเหล็ก แคลเซียม ฟอสฟอรัส แถมยังมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และเส้นใยจำนวนมากอีกด้วย ซึ่งส่วนประกอบของขิงนั้น เราสามารถนำมาใช้ได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ราก เหง้า ต้น ใบ ดอก แก่น ก็ล้วนมีประโยชน์ทั้งสิ้น ขิงที่เรานิยมนำมาใช้คือขิงแก่ เพราะยิ่งแก่จะยิ่งให้ความเผ็ดร้อน จึงมีสรรพคุณทางยาที่มากกว่าขิงอ่อน และยังมีใยอาหารมากอีกด้วย แต่เนื่องจากขิงมีรสเผ็ด จึงไม่เหมาะกับผู้ที่มีความร้อนภายในร่างกายอยู่แล้ว เช่น ผู้ที่เหงื่อออกมาก เหงื่อออกเวลากลางคืน หรือมีไฟในตัวมากกว่าปกติ จึงต้องควรระมัดระวังเป็นพิเศษ นอกจากนี้ยังนิยมนำขิงมาทำเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ใช้ดื่มแก้กระหายได้ น้ำขิงจึงเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ อีกชนิดหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยทีเดียว หากได้ดื่มเป็นประจำ จะช่วยแก้ได้หลายอาการเลย หนึ่ง ช่วยย่อยอาหาร แก้อาการท้องอืด ขิงมีส่วนประกอบของสารฟีโนลิก ซึ่งมีส่วนช่วยบรรเทาอาการระคายเคืองในลำไส้ และยังมีฤทธิ์กระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร กระตุ้นการบีบตัวของกระเพาะอาหาร และลำไส้อ่อน ส่งผลให้อาการท้องอืด แน่นท้อง และอาการท้องเฟ้อบรรเทาลงได้ สอง บรรเทาอาการคลื่นไส้ ความเผ็ดร้อนของขิงเป็นยาแก้อาการคลื่นไส้ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะคลื่นไส้ที่เกิดจากความผิดปกติของกระเพาะอาหารและลำไส้ หรือผู้ที่ได้รับสารเคมีหรืออาหารแสลงบางอย่างมาได้เป็นอย่างดี สาม ช่วยลดน้ำหนัก ขิงมีส่วนช่วยเพิ่มการทำงานของระบบเผาผลาญในร่างกาย ทำให้ร่างกายสามารถเผาผลาญไขมันได้มากกว่าปกติ จึงมีส่วนช่วยลดน้ำหนักได้ นอกจากนี้น้ำขิงอุ่นๆ ยังสามารถช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย ลดอาการท้องผูก สี่ ฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรีย น้ำขิงสามารถยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรียและพยาธิชนิดต่างๆ ได้เป็นอย่างดี และลดโอกาสการติดเชื้อต่างๆของร่างกายได้ โดยเฉพาะหากเราดื่มน้ำขิงเป็นประจำทุกวัน จะช่วยป้องกันโรคหวัด และอาการไข้ได้อย่างเต็มที่ เราก็จะมีสุขภาพที่ดี ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บได้ ห้า บำรุงรักษาสุขภาพช่องปาก ขิงยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพและช่องปาก โดยมีส่วนช่วยกำจัดเชื้อโรค อันเป็นสาเหตุของโรคเหงือกอักเสบ และคราบในช่องปากเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ หก ช่วยลดอาการอักเสบ ขิงอุดมไปด้วยสารต้านการอักเสบ และสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูง และยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบภายในร่างกาย ดังนั้นหากดื่มน้ำขิงเป็นประจำ ก็จะช่วยป้องกันการอักเสบในร่างกายได้อีกทางหนึ่ง เจ็ด เป็นยาลดปวด การดื่มน้ำขิงเป็นประจำทุกวัน มีส่วนช่วยลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เนื่องจากการออกกำลังกายได้ราวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เนื่องจากขิงมีสารบางชนิดที่มีฤทธิ์รุนแรงกว่าแอสไพรินอีกด้วย แปด แก้ปวดประจำเดือน นอกจากขิงจะช่วยลดอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวได้แล้ว น้ำขิงยังมีฤทธิ์บรรเทาอาการปวดประจำเดือนได้มากเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนได้อีกด้วย เก้า ลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง น้ำขิงมีคุณสมบัติยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ เนื่องจากมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง อีกทั้งยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบของเซลล์ต่างๆในร่างกาย และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งที่จะช่วยลดโอกาสเกิดเซลล์มะเร็งร้ายได้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพของท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ขอบพระคุณมากค่ะ